วันนี้นะคะเราจะมาฝึกทบทวนการ ฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่านคำที่ประสมสระโอกันนะคะ เด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ มาที่คำแรกนะคะ คอโอโค ซอโอโซ ตอโอโต หอโอโถ นอโอ โน บอโอโบ หอโอโห พอโอโพเห็นไหมคะ ถ้าใครที่ออกเสียงพยัญชนะสองตัวเนี้ยไม่ตรงนะคะ ทีนี้คำสองคำนี้ก็จะผิดสลับกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆเห็นตัวนี้เด็กๆจะต้องออกเสียงเป็นผอนะคะ ถ้าตัวนี้จะต้องเป็นพอนะคะ หลังจากที่เราสับแล้วนะคะคำพยางค์เดียวกันเสร็จแล้วทีนี้ เราก็จะมาเพิ่มคำที่เป็นสองพยางค์เพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ นอกจากนั้นเราก็จะมีสระตัวอื่นนะคะ มาเพิ่มให้เด็กๆฝึกสะกดด้วยนะคะ พร้อมแล้วเรามาต่อกันเลยค่ะคำแรกนะคะฮอโอโฮ นะคะ ต่อไปโง่งอโอโงไม่เอกโง่นะคะ โซ่ซอโอโซไม้เอกโซ่นะคะ เด็กๆต้องจำรูปวรรณยุกต์ได้นะคะ ขีดตรงมาสั้นๆ แค่นี้เรียกว่าไม้เอกนะคะ ออกเสียงเอกนะคะ เวลาสะกดคำ ต่อไป โมโห มอโอโม หอโอโห โมโห โฮโฮ ฮอโอโฮ ฮอโอโฮ โฮโฮ นะคะ น้องร้องไห้โฮโฮนั่นเองนะคะ โถยา ถอโอโถ ยออายา โถยา โลมา ลอโอโล มออามา โลมา โสภา สอโอโส พออาภา โสภา นะคะ โสภาหมายถึงอะไร โสภาหมายถึงหญิงงามนะคะ เห็นไหมคะคุณครูเลือกที่จะเอารูปภาพหญิงงามมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ ต่อไปโยธา ยอโอโย ทออาทา โยธา นะคะ ต่อไปโอชา อโอโอ ชออาชา โอชา โผมา ผอโอโผ มออามา โผมา โซเซ ซอโอโซ ซอเอเซ โซเซ นะคะ เวลาเราสะกดคำเราจะต้องเปลี่ยนไปตามตัวสระด้วยนะคะ ต่อไปโผเพ ผอโอโผ ผอเอเพ โผเพ โลเล ลอโอโล ลอเอเล โลเล โยเย ยอโอโย ยอเอเย โยเย โอเค อโอโอ คอเอเค โอเค โรตี รอโอโร ตออีตี โรตี โมลี มอโอโม ลออีลี โมลี โมลีแปลว่าอะไรคะ โมลีแปลว่านกยูงนะคะ หลังจากที่เราสะกดคำเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะต้องมาฝึกอ่านเป็นคำเลยนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ โฮ โง่ โซ โมโห โมโฮ โถยา โลมา โสภา โยธา โอชา โผมา โซเซ โผเพ โลเล โยเย โอเค โรตี โมลี เห็นไหมคะเด็กๆ อ่านง่ายนิดเดียวค่ะ แล้วเราก็จะมาฝึกสะกดกันค่ะ